ครับ กราบสวัสดีเช้าของวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2567 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง 101 กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook คอกงัวมูลแม่ศรี Uc พระโคซิ่งเดีย และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับ กะต้อนรับพุทธศักราชใหม่ครับพี่น้องครับ ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามทางช่องและที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่อง ให้มีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสุขภาพ ร่ำรวยกัลยาณมิตรที่ดีครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี คิดสิ่งใดขอให้ประสบผลสำเร็จได้ครับพี่น้องครับ ครับ กะพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับ ที่สิมารีวิวงัวชุดเก่าแหละครับพี่น้องครับ เป็นงัวราคาบ่แพง ส่งฟรีบ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ รีวิวกันสดๆ เสียเข่าขาแล้วครับพี่น้องครับ ไป ทก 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 สดๆ เลยครับพี่น้องครับ งัวท่านไหนเก่งเสียครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดคิดหางัวร้อยใหญ่ร้อยกลางเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ ครับ ผมพายางลงไปครับพี่น้องครับ ให้มันสดๆ เลยครับพี่น้องครับ บดบ่มีครับ บ่ต้องผูกต้องโยงนะครับ ถ้าผูกโยงไว้ก็สิว่าแต่งงัวอีกแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้ขายตามความเป็นจริงครับพี่น้องครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เพื่อคนที่อยากได้งัวเลี้ยงก็สิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับพี่น้องครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เสริมเติมแต่งงัว ขายตามสภาพความเป็นจริงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งโคมแม่ลูกเมียครับ นี่ครับ ปล่อยออกมากินหญ้าแล้วครับพี่น้อง เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองเลยครับพี่น้องครับ แม่ก็ 130 บวกแล้วครับ แม่เปอร์เซ็นต์ท้องสูงครับพี่น้องครับ แต่ว่าผมไม่ได้ตรวจท้องให้ เอาไปลุ้นท้องเอาครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวแม่ดำ แม่ไทยกลางครับพี่น้องครับ แม่เครื่องดำเด้อครับ นี่ครับ ตัวแม่เพิ่นครับ ลูกตัวที่สองครับพี่น้องครับ บ่ได้เสริมเติมแต่ง เบิ่งบักเขาได้ครับพี่น้องครับ แม่เปอร์เซ็นต์ท้องนะครับ ผมให้เป็นแม่เปอร์เซ็นต์ท้องครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่นอายุ 5 เดือนครับพี่น้องครับ จ่ายลูกก็ถือว่าไปวัดไปวาโอเคแล้วครับพี่น้องครับ ให้เบิ่งชัดๆ ครับพี่น้องครับ มองเอาเลยครับพี่น้องครับ เอา 23,000 บาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้น หรือตามตกลงกันนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 ครับพี่น้องครับ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ มึงจะจัดครับพี่น้องครับ ก็มีเมียก่อนอยู่ครับพี่น้องครับก็บ่รู้ว่า สีทองหรือบ่ทองเอาไปรุ่นเอาเด้อครับพี่น้องครับ ทางเฮาบ่ได้ตรวจครับตัวใดได้ตรวจกับประกันให้ครับพี่น้องครับนี่ตัวลูกสาวเพิ่นครับ บัดนี้หันมาเมืองแม่สาวครับพี่น้องครับ คนกะต่อมาหลายครับพี่น้องครับเอาหมองขายเลยครับพี่น้องครับ เอา19,000 บาทครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรเป็นแม่สาวสูง130บวกลบ อายุ12 เดือนบวก หนังหนาๆง่วดูกหมูครับพี่น้องครับบดครบเครื่อง น้ำรางดีครับนี่ครับง่วหนังหนาครับ ถ้าพิสูจน์เลย อย่าอยู่ในเกณฑ์ พ่อเลี้ยงพ่อพัฒนาต่อครับพี่น้องครับง่วชุดนี้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดสายพัฒนา ก็สิรู้ดีครับพ่อเลี้ยงพ่อพัฒนาต่อ เอาไป19,000 บาทเด้อครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ ผมให้ไว้ครับพี่น้องครับนี่ครับ บัดนี้แม่ลูกครับพี่น้องครับ แม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองนั่นลูกแรกเป็นตัวนี้แหละครับพี่น้องครับมาชุดเดียวกัน สิเว้าเรียงราคาแยกกันครับ สำหรับคมนี่ก็29,000 บาทคือเก่าแหละครับพี่น้องครับแต่ก็มี FC ทั้งนครสวรรค์ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้จากวันที่6ที่7ต้องไปส่งเพิ่นผมก็สิ เอาไว้ถ่าเพิ่นครับพี่น้องครับให้เลยวันที่6ที่7ไปผมยังจะขายครับพี่น้องครับ ถ้าเพิ่นบ่เอาก็ถือว่า FC ตัวผมแหละครับพี่น้องครับเพราะว่าด้วยระยะทางที่ไกล เราก็ผมก็บ่ให้เพิ่นมาจำด้วยครับพี่น้องครับ ผมก็เชื่อมั่นว่างัวผมคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน นี่ครับพี่น้องครับเพิ่นว่าจากวันที่6ที่7จังมาส่ง อำเภอตาชีนครสวรรค์ครับพี่น้องครับ29,000 บาทแต่ว่าไปฮอดพุ่นผมก็ต้องบวกค่าน้ำมันครับพี่น้องครับต้องบวกค่าน้ำมัน ถ้าไป29,000นี่ขาดทุนตั้งแต่ เริ่มออกจากคอกเลยครับนี่ครับเว้ากันตรงๆครับพี่น้องครับ ครับสิมัก ยกก็ได้นะครับพี่น้องครับ ถ้ายกแม่สาว แม่นี่ครับพี่น้องครับ กับแม่ลูกเมีย แม่นี่ครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาแชร์40,000 บาทเพียงครับพี่น้องครับนี่ครับงัวแม่3ตัวแล้วครับ40,000 บาทเพียงครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ครับ ท้ายคลิปนี้กะใครขอความเมตตา จากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ได้เข้ามา อุดหนุน ทางช่องเขานั้นนะครับพี่น้องครับ เป็นช่องน้องใหม่ ที่บ่ได้ขายคอนเทนต์ เน้นขายความจริงใจเน้นยืนหยัด อยู่เคียงข้างพ่อแม่พี่น้อง คนทุนหน่อยเกษตรกร ผู้อยากมีงัวเลี้ยง ก็ร่องเข้ามาพิจารณาเมืองครับพี่น้องครับเพื่อแนวทาง มันตรงกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก เข้ามาติดตามน้ำนะครับพี่น้องครับเข้ามารับชมคลิปทางช่องน้ำนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ